ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับที่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นในหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางสิบ เท่าที่เป็นแนวทางหนึ่ง กรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทางสองสูตร สองสูตรชูนรอสนร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันเที่ยวที่หนึ่งหกสี่ เที่ยวที่สองสามหกนะ สองสูตรชูนหก สองสูตรชูนหก แนวทางชูนเด่นที่รอสน เจ้าของแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ รักเกตเกี้ยวสิริ เบ่งปันแนวทางเด่นหน่วยบน วี สาม เด่นหน่วยบน วี สาม สองหกเก้า สองหก และก็เก้า สอง หกเก้า ขอบคุณอย่างมากเลย ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ เด่นสิบบน วี สาม รักเกตเกี้ยวสิริ หนึ่ง สามหกนะ หนึ่งสามหก ก็แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา รักเกตเกี้ยวสิริ ต่อไป ครับผม ใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันท่าน วิ่งสามสูตรนะท่านวิ่งสามสูตรนะ สอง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 ชนสอง บางครั้งก็ชนไม่ครบบางครั้งก็ชนครบนะ แนวทางใหม่นี้ก็ชนครบสองสองสอง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เบ่งปันแนวทาง บล บลวิ่งแบบสองตัว สาม สี่ สามกับสี่ แนวทางที่แล้วห้ากับหกผ่านหกนะ แนวทางใหม่นี้ครับสาม สี่ สามและก็สี่ แบ่งปันสองตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเกเกลียว ก็แบ่งปัน ร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัวนะรอสอนอแบบสี่ตัว ห้าหก เจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสอง สี่ตัวให้พิจารณา ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยต่อไปครับผมใบนี้ เกเกลียว แต้มร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะ ร้อยสิบหน่วย แบบห้าตัว อดีตผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับเจ็ดแปดสามสองหนึ่ง เจ็ดแปดสามสองหนึ่ง ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปานห้าตัวห้าแต้ม เบ่งปานห้าตัวห้าแต้ม แต้มร้อยสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ที่ ยกเลิกนะ ยกเลิกเนาะ ท่านก็แบ่งปัน ชุดใหม่นะ ท่านน่าจะคำนวณผิดนะ ก็ ท่านก็แบ่งปันชุดนี้ให้พิจารณานะ ก็แบ่งปันหก ศูนย์หกหนึ่งหกเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า สองศูนย์สองหนึ่งสองเก้า สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้า สิบสองชุดนะ รัชนก เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเต็มร้อยสิบหน่วยชูน เต็มร้อยสิบหน่วยชูน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน ผ่านแต้มสี่นะในทันใหม่นี้ก็เบ่งปานอีกแล้ว สอง สาม สี่ หก เก้า สอง สาม สี่ หก เก้านะ ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปานห้าตัวห้าแต้ม ห้าตัวห้าแต้มร้อยสิบหน่วย ต่อไปครับผมสิบหน่วยโทษทีสิบล่างของที่มอนมอน คงที่ศูนย์ สอง สาม ห้า แปดนะ ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด คงที่สอนอ คงที่สิบล่างนะไม่ใช่สอนอนะ คงที่สิบล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชูนสองสูตร ท่านผู้ชม ชูนสองสูตรให้พิจารณา แบ่งปันสาม สาม สาม สามนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันสาม สาม ชูนสามตัวเดียวท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะอดีตที่ ผ่านๆมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปกระผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามสูตรที่หนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า สูตรที่สอง ศูนย์หนึ่งสองสูตรที่สามสามห้าแปดนะท่านผู้ชม สิบหน่วยร้อยร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชม ในทันที่แล้วผ่าน เก้าสองสาม ส่วนสูตรที่สามหลุดไปนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับอมตะ เบ่งปันทันดับหลักร้อยเบ่งปันดับแปดตัวเดียว ท่านธานินดานาจา ดับแปดตัวเดียวเนาะ ดับหลักร้อยตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมรัชนก สิบล่างสองสูตรชน สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนสองตัวเดียว สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนสองตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็ชนศูนย์นะ แนวทางที่แล้วชนศูนย์ก็ผ่านศูนย์หกนะ อดีตก็ผ่านด้วยนะชนผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้โคนชายแดนสิบล่างหน่วยล่าง สิบหน่วยจับคู่เอาเองนะท่านผู้ชมอดีต ผ่าน ผ่านตรองด้วยนะผ่านตรองด้วย แนวทางใหม่นี้ครับหลักสิบห้า หกเจ็ดเก้าสาม หลักหน่วยเก้าสี่เจ็ดหก สามนะ ท่านก็เน้นคู่เก้าเก้านะเก้าเก้าเนาะ ท่านก็เน้นคู่เก้าเก้าให้พิจารณา เก้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม